<laughs> ปราบราหูสำเร็จ เพราะฉะนั้น พวกท่านทั้งหลายที่ได้มาฟังแล้วว่ารู้ช้างเผือกจะไปเกิดในบ้านไม่ได้ต้องเกิดในป่า พระศาสดาจะไปเกิดในเรือน ของคนไม่ได้ ในเมืองในนามันต้องไปเกิดในโคนไม้ พระอรหันต์ทั้งหลายจะไปเกิดในช่องแคบไม่ได้ต้องไปเกิดในเรือนว่าง นั่งอยู่นี่หลายพระองค์จะได้เกิดในเรือนว่างเนี่ย กำลังจะซ้อมอยู่เนี่ย แน่นอนล่ะจะต้องมีพระอรหันต์เกิดขึ้นมาแทน โอ้โอ้แสดงว่าอยากได้อยู่เนาะ <laughs> โอ้อยากได้อยากได้อยากให้พระอรหันต์หญิงประมาณจักยี่สิบแล้วคนใดมาเนี่ย ยี่สิบท่านน่ะ ใครสมัครเสียชีวิตเพื่อนิพพานวะ <laughs> หนึ่งเสียสละอวัยวะ เพื่อชีวิตไม่ใช่หนึ่งเสียสละทรัพย์เพื่ออวัยวะ สองเสียสละอวัยวะเพื่อชีวิตสามเสียสละชีวิตเนี่ยเพื่อธรรมะเนี่ย สุดท้ายทรัพย์อวัยวะชีวิตเพื่อบูชาธรรมใครหนอจะเป็นผู้เดินตามพระองค์ท่าน ขอพระหัตถ์อันสวยงามยกขึ้นดูสิ เออสาธุเออ อืมแน่นอนนะ <laughs> เออแน่นอนแน่นอน พระพุทธเจ้าเมื่อทรงพระชนอยู่มีพระอรหันต์ผู้หญิงนี่ เยอะเหมือนกัน ขนาดบริวารของแม่โคตมีนี่ เวลานิพพานปึ๊กไปเนี่ย ออกมาแสดงปฏิกิริยาอันเป็นอภิญญาห้าร้อยตนแต่ไม่แสดงอะไรนั่นสองร้อยตนคือเจ็ดร้อยตนเนี่ยบริวารของแม่โคตมีมีถึงเจ็ดร้อยท่านเป็นพระอรหันต์ ขนาดของพระพุทธเจ้ามากกว่าเม็ดหินเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรเนี่ย ขนาดนั้นละท่านทั้งหลายผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดี เขาเบื่อหน่ายร่างกายเนี่ย รุนแรงกว่าผู้ชาย แต่ผู้ชายมันไม่เบื่อหน่ายกายเด้มันไม่เบื่อหน่ายกายมันเบื่อหน่ายในเรื่องการบริหารเขาจึงออกจากบ้านจากนั้นมาจนทำให้เรือนว่างเลย พระพุทธเจ้าบวชออกตรัสรู้มาเจ็ดปีเนี่ย คนออกบวชออกตามพระองค์ท่านจนบ้านร้างเลย ผู้หญิงที่เขาเป็นเมียเขาได้มาประท้วงพระพุทธเจ้าสวดสวดเลยนะ ทำไมพระสมณะจึงเอาสามีของข้าพเจ้ามาบวชอ้าวเธอ ฉันไม่ได้ไปจูงแขนผัวเธอมา ข้าพเจ้าเป็นพุทโธนี่บานอยู่ในป่าเนี่ย เธอเป็นแมลงผู้พึ่งมาตอมพอมาตอมน่ะมาติด น้ำพึ่งหวานหวานเกสรหอมหอมเนี่ย คือ มรรคผลน่ะ นิพพานเนี่ยเขามาติด ข้าพเจ้าก็ให้เขาบริโภคเขาบริโภคเขาก็บรรลุไปเนี่ยเธอจะหาว่าฉันบัญญัติไปเอาผัวเธอมาอะไร แสดงเรื่องกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมให้ฟังเท่านั้นการทำกายให้สุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตออกมาจากบ้านมาบวชเป็นพึงเป็นแพ สมัยนั้นจนเหลือแต่ผู้หญิงกับเด็กน้อย นอกจากนั้นเข้านิพพานรึดเลย พวกท่านอยากไปน้ำวะล่ะ <laughs> เออเตรียมตัวนะเตรียมตัว เออมาจองเนื้อจองตั๋วทำวีซ่าซะ <laughs> เดี๋ยวถ้าช้ามันจะเป็นวีไวเด้อ <laughs> เออ เอาคงได้รับทราบเนาะ ไวยพจน์ที่พระองค์ท่านได้กล่าวเดี๋ยวจะขอสลับซับซ้อนให้พี่น้องได้ดูดดื่มเข้าไปอีกสักนิดหนึ่งว่า ผู้จะมีจิตผ่านพ้นหลุดไปสู่ความเย็นเนี่ย หนึ่ง ทำจิตของเราให้เย็นจนราบ คือเย็นอย่าให้ขึ้นขึ้นลงลง ทำจิตของเราให้เย็นราบ ไม่ใช่ราบเรียบแล้วราบธรรมดา ประการที่สองเอาจิตเนี่ยไปอาบ กับความเย็นให้สงบ ทำจิตเย็นๆให้มันราบ แล้วก็เอาจิตไปอาบกับความเย็นให้มันสงบอย่าให้มันวุ่นวาย ข้อที่สาม ทำจิตของเราให้สงบ จนสามารถ